ครับผม สวัสดีอีกแล้วครับผม กับอีสานบ้านนอกครับผม มื้อนี้จากฝนตกไปแล้วครับ ฝนตกมาแล้วก็แดดออก มื้อนี้เขาก็เลยสิมาหาหอยครับ หอยเชอรี่ หอยเชอรี่ สีทองก็มี หอยเชอรี่สีดำก็มีเนาะพี่น้องเนาะ คนฮักหอยเขาก็ต้องไปหาหอย ลุยแล้วพี่น้อง มีทีมงานหาพร้อม เดี๋ยวพาไปเบิ่งพี่น้อง จัดไป ย่างเข้าน้ำข่างกับเทนะครับ มันก็สิมีไปเบิดเรื่อยๆพี่น้อง มาจังเสียพี่น้อง เห็นแล้วเด้นะ เอา นี่ครับ ผู้เชี่ยวชาญครับ นี่ครับ ทีมงานคุณภาพพี่น้อง นี่ครับ ทีมงานคุณภาพ การจับหอยครับ หาหอย โอ้ พี่น้องเบิ่งดู ย่างมาแป๊บเดียวดินี่ เบิ่ง เบิ่งพี่น้องเบิ่ง นี่
กดอะไรวะ
คุณนายประไพเขาบอกว่า หาอันนี้มาให้แน่ท่านไป
หาอะไร
ไอ้หาหอย ครับ เดี๋ยวบอกคุณนายประไพด้วย พร้อมเพย์ให้อานุชเด้อ เออ อานุชชอบพร้อมเพย์ พร้อมเพย์ส่งมาเลย
เอาเขาก็ไม่ได้ก้มเก็บนั่นแหละล่ะ เฮ้ย
งูปลาไหล
มันตายแล้ว ตายแล้ว เอาก็ไม่เห็นก้มเก็บ จบเก็บแม่เพื่อนมันตายเอาตายคักแน่เนี่ยเนาะเพื่อนเนาะ
ตอนแรกเก็บใส่ขึ้นเต็ม
เก็บอันนี้ก็มีแล้ว ให้นะ ให้นะ ให้เดียวเนาะเพื่อนเนาะ
บ่ อันนี้ก็อ้ายย่างมาแล้วนี่เนี่ย
เพื่อนแม่ทำไม
เตี้ย มองน้ำไหลนะ
ต้นมะขามแม่บ่ได้น้ำไหลแล้วก็เป็นให้น้ำสิแหละเนาะ
เตี้ย เออ หอยไหลพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวแม่มาเบิ่งทางนี้ก่อนนะเพื่อน น้ำมันไหลมันสิบ่เห็นถึงเพื่อน
ฝนตกไหมติ น้ำขุ่นน่ะ นี่ครับ เดี๋ยวสิแยกกันหานะครับ แดดออก ฝนตกก็ไม่น้ำมันสิขุ่น ก็สิบ่เหลียวเห็นหอยแน่ หอยมันลงข้างล่าง กับหมู่คือกันพี่น้อง ตอนนี้กำลังฉีดไป <coughs> นี่ครับ <laughs> นี่ก็หาหอยกันนะครับเนี่ย <laughs> ว่าเป็นอย่างนี้ <laughs>
เพื่อเขายกตังค์กัน
ว่าท่านยกคุมผม เบิ้งเปิดเบิ้งตะดากมันซื้อ นี่ครับ
ไว้พวกเรามากัน
เนี่ย สวนน้ำท่วมร้อนท่วมคักก็ดอกกระเดะ ถ้าฝนบ่ตกมาก็สิเห็นอยู่พี่น้อง บ่มีอ่ะ เอาน้องเฟิร์สไปทางนู้นท่านป่ะ ครับ มาไหน มองน้ำไหลนะ บ่มี บ่มีกัน น้องเฟิร์สไปนู้น ดูปูได้เปล่าเนี่ย
บ่มีแต่เท้า
มีแต่เท้า พี่น้องบ้านเขาก็มีเท้าเด้อพี่น้อง เบิ่งนี่พี่น้อง นี่ยามอีโตงเนาะ ว่าอีโตงอีโตงบ้านผมนี่ดิ มูว่าทางบ้านเจ้าเอื้อนจังไดบ่เนี่ย อีโตงด่างมุ่งนี่ครับพี่น้อง
มันบ่ถึกมัน เฮ็ดถิ่มไว้ตลอดเลย
โอ้
มีแต่เท้ามีแต่เท้า
ปุ่นพี่น้องเท้า แต่ขี้ดินแง่ไรบ่ไปตายกิน บ้านข่อยก็มีเท้าดิพี่น้อง นะครับสิย่างไฟเบิ่งทั้งคุณต่อไป
หลังไว้ป่าเลย
ด่างร้อยฝ่าพี่น้อง เพียงหน้าเอิกผมพี่น้อง ด่างน้ำท่วมมานะ นี่ที่ปักไว้นะครับ
กู้เลย
บ่ได้กู้เลย ครับนี่ไง ที่ผมถ่ายไปคลิปที่แล้วนะครับเนาะ ครับ คลิปนี้เขาหาหอย ครับ ฝั่งนี้เพิ่นกระปลูก ข้าวโพดพี่น้องเอ้ยเบิ่งพริกครับสะอวนคัก มันดกคักพี่น้อง พริกขี้ฟ้า ไปพี่น้องไปเบิ่ง ข้างหลัง <coughs> น้านี่จะเป็นคลองน้ำนี่พี่น้อง มันก็สิเป็น คลองน้ำ ไปพูนฮอดตำบลบ้านเพชร เทศบาลบ้านเพชรเนาะทุกมื้อนี้เพิ่นเป็นเทศบาลแล้ว บักเขียบก็งามกิมจูครับกิมจู <coughs> ออกลูกออกผลแล้วพี่น้อง แต่บ่ได้ห่อ ครับถ้าห่อก็สิ โอ้สวยงามพี่น้อง พี่น้อง ยังงาม ไป หาหอยตัวพี่น้อง หอยหลายอีหลีพี่น้อง โอ้ยเบิ่งปลากระโพดไอ้ หญ้าเพลงปลูกก้าครับพูนพูน ปลูกไปหมองเลยครับบ่มีที่ว่างครับ <laughs> บ่มีที่ว่างเลยครับ ปลูกของกิน ฝั่งนี้เป็นมะเขียบฝั่งพุ่นเป็นข้าวโพด ข้าวโพดก็เริ่ม ออกมวยแล้วครับ พี่น้องเขาก็งามงาม <coughs> นี่ น้ำไหลพี่น้อง ไปพี่น้อง เบิ่งน้ำกัน หาหอย <coughs> มันสิเป็นจังใด โอ้โหได้แล้วครับ หอยครับพี่น้องหอย หอยไหลที่พี่น้องหอย <coughs> ถ้าฝนบ่ตกหนักสิหลายกว่านี้ นี่ฝนมันตกมาฝนตก แล้วก็แดดออกพี่น้อง นี่ครับ เบิ่งกันเลย <coughs> นี่ เจอแล้วครับเจอแล้ว โอ้มึงนี่เขางามหลายพี่น้องร่มแล้ว นี่ครับ
มันอยู่กับน้ำมันเป็นเงาดำๆนี่สด
เขางามหลายพี่น้องจนล่มแล้วมึงนี่
บ่ ต่างจงไว้แต่พุ่นบ่ได้เลยแค่ว่าขอเข้าเบิ่ง
โอ้ ตรงเขานี่เบิดแล้วพี่น้อง จน
ใช่หรอ
ล่มแล้ว
เนี่ย
บักหอยบ่น่ะ
กูเอากู มันหอยตายมันหอยยังเท่า
มันดังซัวๆตายแล้ว
มันตายได้โดนด้วย
ครับ
โอ้
ตายเบิดแล้วนะ
ตายแล้วมันโดนแล้วบ่เบิ่งเสีย
เออ ห่วยครับ
โอ้เบิ่งเสีย
นางอ้อมคนนั้นน่ะเป็นแท้คน
โอเค
ไม่ใช่เกิดไม่ใช่อีก
ครับ ลืมยามพี่น้องฝนตกน้ำท่วมเลยบ่ได้มายาม
เดือนนึงแล้ว เดือนนึงแล้ว
<laughs> นี่ครับ หาหอยเชอรี่ครับ ผมได้ฮอตสีท้องพอดีน่ะ
สีท้องกับนี้กันเนาะ
เออ
โอ้จะล่มมาด้วยเนาะมันเลยวัน
โอ้ยเขาล่มไง
เลยลงไว้ลงไว้
เขาล่มพี่น้องงามหลาย
เลยลงไว้
เขางามหลายจนล่ม โอ้ยน้องเฟิร์สเก็บเอาเก็บเอาพี่น้องเอ้ย
มึงดูว่าเห็นหุ้งในตาเลย
ปวดพี่น้อง เอา หอยบ่มีหอยบ่มีไหน <laughs> หอยบ่มีเนื้อ
โอ้ปวดอ่ะบ่ได้มองอุ้ยปลาคอปลาคอ
โอ้เดี๋ยวเงียบพ่อปลาคอความครับน้องเห็นบ่เนี่ย โอ้โห
ได้ปะ
ไอ้เจ๋
ได้เลย
<laughs> ในหดปลาพี่น้องปลาคอ ในน้ำมีเขา ในน้ำมีปลาคือยังเพิ่นว่าอยู่ครับพี่น้อง คือยังโบราณ เพิ่นบอกมาครับ อยู่บ้านเฮาบ่อึดจู้อึดกินพี่น้อง อันนี้ปลามอนครับปลามอนยาเพียงปูกะ ครับ อันนี้บ่ได้แต่งกิ่งนี่พี่น้อง ถ้าแต่งกิ่งแล้วมันสิออกมาเป็นจังซี่ครับ มันสิงามมันแตกใบใหม่
กูบอกหลายเลยปะ
มอนเบอรี่ กินเม็ดก็ได้ เลี้ยงม่อนก็ได้ครับ
เว้ย
เดี๋ยวก่อนเลย
นี่อยู่น้ำข่าง ให้น้าเลยพี่น้องลายหวย นี่ถ้าเพิ่นแต่งกิ่งแล้วมันสิงามจังซี่พี่น้อง หมอนเรื่องหมอนเรื่องไหมนะครับพี่น้อง
ยังไม่ได้ฝนตก
เพราะช่วงนี้ฝุ่นมันลงหลายครับ อันนี้ก็เลยบ่ได้แต่ง แต่สิรออีก ให้หยุดฝน ฝนหยุดไปแล้ว เพิ่นก็สิมาตัดแต่งกิ่งเนาะ มันก็สิโป่งจังซี่ครับ อยู่ได้หลายครับพี่น้อง หลายปีอะ ปลูกเทื่อเดียวนะ
โอ้ มันสิเหลือบ่ เดี๋ยวลมอยู่
โอ้ บ่เหลือนะ
เนาะ
ล่มแท้
ล่มแท้แล้วเขา เอาครับตัวเนี้ย
ซอยนี่เด้ มีคนย่างหรือบ่
มันมีย่างเหรอ
ฮะ มีรถย่างซอยพุ่นมันติ มาครับ มาซอยนี่กัน <coughs> เบิ่ง ว่าชายเฟิร์สสิจับหอยได้บ่ อันนี้ป่าเขาเลยครับ อันนี้ท่วมหัวเลยพี่น้อง <laughs> ซัวล่มนี่ โอ้ย บ่อยากสิเว้าเลยพี่น้องเอ้ย อุ้ย ของ ครับ